สานตะกร้อเขาก็เอาไว้ขัดกัน คนเรากอดกันทุกวันแขนต้องสอดกันจริงมะ
ขอโทษหลายๆเด้อครับครูที่ให้ท่า พอดีมีธุระนิดหน่อยมาครับเข้ามาคุยกันต่อดีกว่า
ตกลงเช่นสิฮับซื้อลิขสิทธิ์เพลงของครูเบิดเลยแม่นบ่
ครับครูถ้าครูตกลง เดี๋ยวผมสิไปเอิ้นฝ่ายกฎหมายให้เขามาทำสัญญาตอนนี้เลย
ดี ดี ครูก็ฟ้าวใส่เงินอยู่คือกัน ในนี่มีอยู่100เพลง บางเพลงยังบ่เคยมีไผเอาไปฮ้องเลย ครูมั่นใจว่าคันเช่นได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน
แล้วครูสิขายให้ผมเท่าใดครับ
3 ล้าน
3 ล้านเลยบ่ครับ
คือ เพลงนี้เป็นเพลงดังของวงอีสานบันเทิงศิลป์เลยนะครับ ในนี้มีแต่เพลงดีๆทั้งนั้น คันเอาไปเฮ็ด จั่งใดก็ต้องดังครับ
แต่วงอีสานบันเทิงศิลป์มันหายไปเป็น10 ปีแล้วเด้ครับ สมัยนี้ไผสิหันมาฟังเพลงแบบนี้กัน เขาหันมาฟังเพลงที่เอามาผสมผสานเป็นแนวใหม่ ที่ผมซอยซื้อ ผมเห็นแกที่ครูเคยดีกับผมมาก่อน งั้นผมให้ได้เต็มที่แค่เพลงละ5,000ครับ
บักเช่น มึงดูถูกกูเกินไปแล้ว กูเป็นระดับครูเพลง มึงให้กูได้ซ้ำนี่บ่
ผมเฮ็ดธุรกิจนะครับครู และอีกอย่างผมก็มีเจ้าของค่ายเพลงที่คอยควบคุมอีกที่หนึ่ง จังใดผมก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของบริษัทไว้ ครูเข้าใจผมเนาะ
พอครับ บ่เป็นหยังดอกครับ เรากลับบ้านเราดีกว่า อย่าอยู่ให้คนดูถูกเราเลย
เป็นจั่งใดแหน่ล่ะอ้าย มันเกิดอิหยังขึ้นล่ะสายฟ้า จักว่ามันแม่นเวรแม่นกรรมอีหยังน้อลูก หมู่เฮาจึงต้องมาเจอแต่เรื่องแบบนี้ พ่อของเจ้านั่น นอกจากครอบครัวล่ะ แล้วก็มีเพลงนี่ละ ที่เราฮักเราหวงนั่น แต่ว่าบักเชนมันเป็นผู้ใด มันคือบ่ดูถูกพ่อเจ้าคักแน่แท้หึ
แม่ พ่อเราเสียใจคักเด้อครับ แม่ปลอบเลาแหน่เด้อ
มื้อนี้สายฟ้าก็เมื่อยมาหมดมื้อแล้วลูก ไปพักผ่อนซะเด้อลูกเด้อ มื้ออื่นเฮาก็จั่งว่ากันใหม่
ครับ
ไปซะลูก
ขอบใจมากนะแจ่มที่มาส่งข่าวเรื่องตา
อืม ฉันคิดว่าแกแล้วก็พ่อกับแม่น่าจะอยากรู้เรื่องนี้ อ๋อ นี่ตุลซองเอกสารสำคัญของแก ฉันแอบเก็บไว้ให้ตอนที่พ่อครัวของแกไปเผา เผื่อแกจำเป็นจะต้องได้ใช้
ขอบใจมากนะแก นึกว่าจะโดนเผาหมดแล้ว
ที่ผมซอยซื้อ ผมเห็นแกที่ครู่เคยดีกับผมมาก่อน ผมให้ได้เต็มที่ ก็แค่เพลงละ5,000เท่านั้นครับ
บ่เป็นหยังเนาะอ้าย ถึงแม้ว่าเขาสิดูถูกเพลงของอ้าย แต่น้องก็ยังเชื่อว่า ยังมีคนที่ชื่นชม และก็เห็นคุณค่าในผลงานเพลงของอ้ายแน่นอน
ขอบใจเด้อสมจิต ที่ให้กำลังใจอ้าย
โอ้ยละน้อ ละพี่เอ๋ย อย่าเสียใจไปเลยเจ้าปัญญาเฮายังมีอยู่เนาะพี่เอ๋ย เมียเคียงคู่อยู่ข้างทางเจ้าสิวันยัง กำลังใจไผสิท้อครอบครัวเฮา บ่ต้องวันมันสมองยังอึ้งตึง อย่าไปท้อสู่ต่อไปเนาะพี่เอ๋ย มือนี้ยังบ่ได้มือใหม่ก็ยังมี เฮาทำดีมาโดนบ่ทุกข์จนดอกหน้าเจ้า ลูกยังเอาใจซอยด้วยปัญญาก็มีอยู่ เมียสิพาต่อสู้ ให้เดินหน้า แม่นต่อไปให้เดินหน้า แม่นต่อไป สีไหนไหน เอ้ยโอ้ยน้อ ละนา สำบายใจโลดเด้อเฒ่า บ่ต้องคิดหยังหลาย